เพื่อนๆท่านไหนครับที่ติดปัญหาว่าเวลาที่สั่งหมูกระทะมากินที่บ้านแล้ว มันเหลือนะ เสียดายใช่ไหมหลายคนเอาไปทำสุกี้ แต่ผมไม่ทำครับ ผมเอามาทำเมนูนี้เลย เมนูประจำของคนอีสานเราเลยเริ่มจากการไปคั่ว ข้าวคั่วเสร็จเรียบร้อย หั่น นี่ครับ รากผักชี แล้วก็หั่นผักชีเตรียมเอาไว้ ติดตามมาติดตามมาว่าเมนูนี้ผมจะทำอะไร หั่นผักไว้ เสร็จเรียบร้อย เอาหมึก แล้วก็เนื้ออะไรต่างๆที่เหลือจาก การทาน หมูกระทะเมื่อคืนนี่แหละ เอามาลวกให้มันเรียบร้อยแล้วก็มาจัด เครื่องลาบ เพราะวันนี้ เมนูที่เหลือจากหมูกระทะเอามาทำเป็นเครื่องลาบครับ ในเมนู น้ำจิ้ม ไก่เอ้ยไม่ใช่ครับ เป็นลาบหมูกระทะ กับเส้นแก้วโอ้โห กุเขาเด้งดึงดึงดึงเลยครับนี่ครับเมนูนี้ อร่อยแน่นอนครับ แล้วก็จัดจาน ได้มาถาดใหญ่ เสร็จเรียบร้อยครับมีพริก แล้วก็มีนี่ครับ โอ้โหถั่วลิสง และที่ขาดไม่ได้นี่ครับ โอ้โหไม่ใช่ปลาผลเดอร์ มันคือ <laughs> โอ้ย พากไม่ค่อยทานแล้วมันอร่อยมากครับ เด็ดครับเด็ดเด็ดเมนูนี้กรวบกรวบ ลองทำดูครับลองทำทานดูครับ ว่าเมนูนี้จะเด็ดไหม ก็รสชาติตามใจชอบของเราเลยนะครับ นี่แหละครับ